หรือตัวถึกด้วยกันนะไม่สู้ เอาไอ้
งั้นก็เอาการเลนมาดิ ไม่ชอบการเลนเหรอ การเลนหมุนมันนะ
การเล่นหมุนโคตร
กระเด็นมันเอาไปแล้วเนี่ย
หมุนยับเลย โหการเล่นไอ้ส้นตีนเอาไปอีก
อ๋อ การเลนมันเอาไปแล้ว
อืม หน้ามา
ถ้ามอไพโอ้ยมอไพตัวนี้ก็ยังได้อยู่นะ เพราะเราเจอ ไอตัวไรเฟิลน่ะ กับตัวแอนนี่อ่ะ
อืม อ้าวแล้วใครไป
เออตัวบางๆเยอะโอเคอยู่บางๆผมแบบใส่ skill หนึ่งจะตายเอาอะ
อืม
ใครกลางอ่ะอ๋อไอตัวนั้นใช่ไหม
เซตเซตเซต
เจ็ดอะ
เดี๋ยวขออนุญาตสรุปให้ท่านผู้ชมใน YouTube นิดนึงนะครับพอดีที่เมื่อกี้ที่หายไปแก้อินเทอร์เน็ตชั่วครู่นะครับ ก็ตามเมื่อกี้ที่ชนะแล้วนะฮะ ตอนนี้น่าจะสอบขึ้นโกแล้วนะครับ
ชนะ ชนะแน่นอน
ต้องอะไรนะ
ไม่น่าพูดเลยชนะแน่นอนแต่ไม่น่าพูดเลยเหมือนเป็นลางยังไงก็ไม่รู้
ใช่ไหม
อืม
งั้นแย่แล้ว
ไอเหี้ยแม่งเกาหลีทั้งทีมเลยมั้งน่ะไอเหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์เกาหลีสี่คนน่ะ ไอ้เฮียมอกจูไอ้เฮียกินไอ้นี่ไหมล่ะ
<laughs>
กิมจิไหม
สงสารการเล่นเลยไอ้เหี้ยคุยกับใครวะน่ะ
กูว่าก็น่าจะพวกเดียวกันอะ
โอ้โหห้าคนในทีมห้ามากระทืบพวกกู
หรอ
You are on the mirrored Wild Rift.
Welcome to Wild
The lanes are swapped.
Everything sings to me.
ฝั่งนู้นใครจะ มาล่าง
I've got to sing it all back.
Minions have spawned.
หาวแล้วอ่ะ
Wow, we've only just met and I'm already inspired.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่แหลกว่ะ โดนบัวไปก่อนแป๊บนึง
ผมแรกเหมือนกัน ผมแรกเหมือนกัน
โอเค
ใช่ผมก็กระตุกนิด
อ่า
ก็มันเล่นเกาหลีไง
Making it up as uh,
ต้องรอดเถอะไปบ้านแล้วพี่เราแหลก
เออ ไอ้เหี้ยทำไมมาซวยพวกกูวะ
ๆคนไทยไม่ค่อยเล่นเลยพี่
Bottom turret is under attack.
Looking for a song in everything I meet.
เกาหลีมันเปิดพร้อมจีนป่าวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
Double time!
อะไรอะไรจะกดพวกกูไปถึงไหน จะเดินจะงัวจะเงียหน้าป้อมให้ได้
Middle turret is under attack.
How? Gotta find the rhythm in the chaos.
เฮ้ยเฮ้ยใจใจหน่อย
อะไรอะไร
เล่น อืมมันจะเอาผมให้ได้เลยแม่งมาถึงแม่งตัดไอ้ดอกไม้เลือด
Sing it with me.
ผมเลยอะ
Making it up as I go.
มันตีปะล่ะ มาดิหนุ่ม
บอกไปไหน
น่าไปวางบาด
Sometimes music hurts. Everyone's got their own muse.
ไม่โดน หวาดมันได้ไงวะ
Mine's everyone. Double time!
เจ็บเจ็บอีเปียกเจ็บอุ้ย
อะไรเนี่ย
Slain.
อุ้ยน้อง
โอ้โห
โอ้คุณเบนซ์ คนร้าย นะ
solo queue อ่ะ
Maybe the world's not ready for me.
มึงเลอะเทอะ
I don't mind waiting.
พี่จริงๆนะถ้าไม่ไม่แหลกนะผมได้แล้วเมื่อกี้อะไอ้เหี้ย
ดีดีใช่ใช่ที่มันแบบนัวๆเลือดสองตัวเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้สัตว์มันกดแบบไม่ไปอ่ะแล้วหลบก็ไม่ได้
โอเค Google เปิดแอร์
Attack this champion.
I found a few locations for, but near you.
โอเค Google
The first.
Turn on air condition.
Not sure where I'm going.
นึกว่าต้องแบบ
Wait to find out.
Okay, turning air on.
Attack this champion.
พี่ผมอยากได้มันมาก
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆ
แต่ไม่กล้าว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าเข้าไปเลย
อ้าว
ไม่รอดแน่เลย
เซตเซตช่วยเพื่อนหน่อยเซต
Bottom turret is under attack.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อี
Danger.
ไม่ได้นะคุณสมัครอ่ะ
ได้
ครับมานี่มาหาผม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 มาหา
ขอโทษขอโทษ ไม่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 วิ่งลงมาเลยวิ่งลงมาเลย
ไม่ใช่ผมมีฮิว
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวจะตายทั้งหมู่เรา
Sometimes music hurts.
พี่ รอดไหมนี่
My song is yours.
รอดรอดรอด
กระตุกไปอีก ผมเนี่ยรอดไหมเนี่ย
ไม้ไม้จะเอากูเดี๋ยวก็เจอนักมวยกูหรอกไอ้สัตว์
นี่เชี่ย
You have slain an enemy.
<laughs>
เป็นไง
ร้ายกาจ
เป็นไงไร้กาดไหมไร้กาด โอ้ยโอ้ยโอ้ยไร้กาดกดวิ่งอ้าวฝันดีนะครับน้องเลิฟเจอกันไลฟ์กินข้าวเป็นเพื่อนได้เลยครับผมเราเจอกันนะจ๊ะ
อุ้ยเชี่ย
Top turret is under attack.
ขาบ้านเลยเหรอนี่ถูกประหารไปดิไอ้เปียก
อ๋อเรียบร้อย
Dragon has spawned.
ไอ้เหี้ยมาวิ่งกวนส้นตีนอย่างนี้ โอ้โหทำไมมันแหลกอ่ะ
เออมันแหลกมันทำอะไรไม่ได้แล้วว่า
เออสัญญาณพี่ขึ้นแดงเลยอ่ะ
ผมหนึ่งขีดแดงๆ
อืม แดงหนึ่งขีดเหมือนกัน
Making it up as I go.
เพื่อนเพื่อนขอตัวนึงเพื่อนขอตัวนึง เพื่อนขอตัวนึงไอ้เหี้ยขอกูตัวนึงกูจะซื้อของ ไอ้สัตว์ตั้งให้สองตัว
<laughs>
Sometimes music hurts.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้องออนวอนอะ
ขอตัวดิ
Under attack.
ต้องออนวอนอะ
มันสี่สิบ แบบกูขี้เกียจเดินไปเดินกลับอะ
Gotta find the rhythm in the chaos.
Middle turret is under attack.
ใจรัก
เฮ้ย
ข้ามหรือไม่
นักมวยโดน นักมวยโดน
Maybe the world's not ready
ผมผมซ้อนอยู่พี่
I don't mind waiting.
เอาไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
Double time!
อืมอืมอืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแหลกว่ะ
ไม่รอดว่ะ อืมไม่รอดว่ะ
อ้าวสวัสดีครับ น้องลาลาพีนะครับ อยากเล่นกับป๋าหมักครับผม อุ้ยน้องแนทสวัสดีครับ one two three four five
Team has slain
นะครับ โอ้โห อยากเล่นกับพี่ก็เดี๋ยว วันหน้าวันหน้าพอดีว่าตอนนี้ตาสุดท้ายพอดีเลยนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะไปลุยด้วยกัน
Turret is under attack.
เชี่ยเอ้ย
Looking for a song in
Middle turret is
เราต้องไปกลางว่ะโดน
everything
ได้ ขอเคลียร์บอลนี้ก่อน
ไม่ทันแล้วมั้งกลางแตกละไม่เป็นไรมาปล่อยเลย ฟาร์มไปเลย
First turret destroyed.
อยากเล่นกับป๋าหมักนะฮะ เดี๋ยววันหน้าเลยวันหน้าสัญญานะฮะ
Not sure where I'm going.
Has fallen.
เฮ้ยถอยก่อนโดนขึ้นมา
Double time! Looking for a song in everything I meet.
อุ้ยไปครึ่งหลอดไหมล่ะไอ้ควายซ่านักไอ้เหี้ย
How about a call and response?
นี่กูยิงหวาดมึงโชว์ด้วย
ขอเพื่อนเฮ้ย
นี่จัดไปหนึ่งทีสามสิบบาท
Ally slain.
Making it up as I go. Ba ba da bee ba.
เอาอีเปียกอีเปียก
From the Rift Herald.
อืมไอ้เหี้ยคีบแม่งบังไอ้สัตว์
อืมเอา เอาเอาหมีมึงก็ได้ไอ้สัตว์
Gotta find the rhythm in the chaos.
ไม่รู้เวลา stream พี่ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามไว้ได้เลย มันอาจจะไม่เป็นแบบว่าแน่นอน แต่เดี๋ยวพี่จะประกาศให้อีกทีหนึ่งครับผม one two three four five I hear two นะครับผม
Maybe the world's not
พี่จะตาย ไหม
ไม่ ตาย
ready for me. I don't mind waiting.
อะไรอะไรแกยิงอะไรของแกสุ่มๆมันอะ
Double time!
เยี่ยมเพื่อน โอ้โหกูจับให้มึงกูแม่นไหมล่ะ ไอ้เหี้ย
Bottom turret is under attack.
สุดยอด โทรขอบคุณกูเดี๋ยวนี้เลย
Top turret is under attack.
อืม
เพิ่งเคยดู stream ครั้งแรกครับ ขอบคุณมากครับ ไปดูเป็ดเหลืองมาสามวันป่ามาแกไม่เลิกไหล นานไป
Turret destroyed.
นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยววันไลฟ์สดเดี๋ยวจะประกาศหน้านี่อีกทีหนึ่ง
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแหลกว่ะแหลกแบบกระตุกเลยเมื่อกี้เนี้ย
โดนจนได้กูไอ้เหี้ย
<laughs> เล่นเตนจริงๆนะ
Gotta find the rhythm in the chaos.
กลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บมือ
กลับก่อนก็ได้โดน
Ally slain.
กูจะไปหาเพื่อนกูทันไหม
Ally slain.
โอ้ยตายแล้วกลางนักมวยเราทำเกมดีเหลือเกิน
Making it up as I go.
Top turret is under attack.
กลางเซตไหมเหรอแต่นักมวยป่าปะ
ใช่ทำเกมดีมากเลยเซตนี่ยังไม่เท่าไหร่อะนักมวยเนี่ย
เฮ้ย
ปั้นมาเสียเลย
โอ้โหปั้นนวมแกอยู่
Middle turret is under attack.
Everyone's got their own muse. Mine.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจะเข้าหลังว่ะโดน
Bottom turret is under attack.
อืม
โอ้โหแม่งส่งคีบมาข้างหลังเลย เหี้ย
Turret is under attack.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
รู้มากไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
Turret lost.
เออแต่ฉลาดไอ้เหี้ยปล่อยมาหลังไอ้เหี้ยฮาดิ
Retreat. Engage.
อืมอืมอืมอยากได้เหรอได้เหรอ
เพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้ว
Enemy killing spree.
ผมไม่ได้อ่ะไม่คือ
Ally slain. You have slain an enemy.
กูจะตายกูจะตายไหมกูจะตายไหม
The
ไม่
ไอ้หมัก
dragon has spawned.
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ ตาย
Looking for a song in everything I
Top turret is under attack.
สวัสดีครับน้องอาชินะฮะสวัสดีครับผม
meet.
โอ้โหแม่งแหลกแบบสัญญาณแดงอ่ะพรีเมียมว่ะ
Everyone's got their own muse.
Bottom turret is under attack.
โอ้โหไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์โหดว่ะ
ไม่เอากับผมมาดิไม่จริงมึงเอาในป้อมดิกูได้ได้เปรียบ
Baron Nashor has spawned.
Looking for a song in everything I meet.
เฮ้ย มันเอามังกรแล้วว่ะ ระวังนะพี่มีแมนติ โดนโดนถอย
Enemy team has slain the dragon.
<laughs> ไม่ทันเลย
Ally slain.
ไอสัตว์เสือกไปติด ติดตันมันอันนึง
Gotta find the rhythm in the chaos.
เชี่ย
ไปไปที่อื่นไปที่อื่น
อ่าไม่เดินเกมเดินเล่นอย่างเดียวละไอ้เหี้ย
หาแล้วสนุกแล้ว
Maybe the world's not ready for me.
กูได้ลงแรงอีกรอบนึงแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
Music hurts.
โอ้โหไม่รอดแบบนี้ ป่าไม่งยังตามมา ด้วย
Engage attack.
พี่ผมจะไปป่าเลยนะพี่ไหวไหม
Enemy turret destroyed.
ได้ได้พี่อยู่ไหว โดนไหวหรือเปล่า
ผมมาได้อยู่ผมมี
Middle turret is under attack.
แต่ไม่น่าจะไหวแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยถอยดิก็คือดิ
Ally slain.
ดูมันดูมัน
Middle turret is under attack.
อืม
Maybe the world's not ready for me.
พี่
ป่าโดนถึงแล้วไอ้เหี้ยป่าเราแม่งสุดยอดจริง
You have been slain.
โอ้โห
Enemy
<laughs> ตาย
โอ้
slain.
ซะไอ้ควาย
โห โอ้
Top turret is under attack.
โห หลบอันติอย่างมันน่ะไอ้เหี้ย
Bottom turret is under attack.
เอากูไม่ได้
<laughs>
Turret lost.
เอากูยากนะ
ไอ้เหี้ยแหลกก็แหลกต้องมาเจอเหี้ยอะไรกับพวกสุดตีนนี่
ล่างเยอะนะล่างเยอะ
Turret lost.
ป่าตายแล้วเหรอ
Bottom turret is under attack.
ไม่ไม่ป่าไม่ตาย แต่ป่างง
Everyone's got their own use. Mine's everyone.
ตายแล้วเซต
Enemy slain.
โอ้โหเดินไม่ได้มีแบบ
Shut down.
สวยสวยสวย
Retreat.
ถ้าเกิดมันฆ่ามัน
อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะ
อืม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 
การบนก่อนนะ
อืมได้เลย
ผมว่าตอนนี้ค่อยๆเล่นแล้วเลทสู้มันน่าจะได้อยู่
Not ready. I don't mind waiting.
ไอ้เหี้ยกูยิง
โอ้ยเหี้ยกูต้องเยอะกว่าฟาร์มอีกอะ
Ally slain.
My song is yours.
ไม่ใช่เซตที่เล่นแจกอะนะ
Enemy killing spree.
เรียบร้อยไปหมดตรงนั้น
Enemy double kill.
เรียบร้อย
Enemy rampage.
อืม
เดินอยู่แท้ๆ
สอบใหม่
พี่พี่หมากพาเพื่อนมาเต็มบ้านเลย
Turret lost.
เฮ้ยกูไม่ได้พามาไอ้เหี้ยนั่นพามา
Looking for a song.
เออไม่ได้
เดินเดินเอ้ยเหี้ยกูจะกลับบ้าน
ไอ้เหี้ย
กลับบ้านแล้วไอ้สัตว์
เอ
โอ้โห
อ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจนะฮะ
Not sure where I'm going. Can't wait to find out. Sing it with me.
แม่งแบลบาลอนละ
Gotta find the rhythm in the chaos.
ไม่ใช่
เอาไหมเอาไหม
แล้วทิ้งการเลนไว้คนเดียวเหรอ
เอาใช่ไหม
โม โมน่าโมน่า
Enemy turret destroyed.
Enemy slain. Enemy slain.
สวยสวยสวยรู้จักเกมนี้ แล้ว
Enemy is unstoppable.
ดีมากป่า
The dragon has spawned.
ป่าเรารู้จักคำว่ามังกรไหม
The enemy team has slain the
รู้จักรู้จักรู้จัก
เรียบร้อย
dragon.
รู้จักแล้วอันนี้ค่อยๆรู้จัก
รู้จัก รู้จักจากการที่เขาไปฆ่า
Maybe the world's not ready for me.
เอ อ
I don't mind waiting.
ทุกวันนี้งงเลยนะไอ้เหี้ยมังกรแม่งฆ่ายังไงวะ
Ally slain.
โอ้ย
Enemy double kill. Enemy killing spree.
ลีซิน ลีซินเนี่ย
Looking for a song
ขอร้องละเล่นไม่เป็นเนี่ยอย่าตกบทมาเด้อ
<laughs>
นี่เป็นตัวที่เล่นยากตัวหนึ่งเลยนะผมบอกเลย
ไอ้เหี้ยก็อยากก็ชอบต่อยมวยอ่ะ
เดียลีซินเนี่ยเป็นท็อปเลนนี่ไม่
เฮ้ยมีซินเอาหน่อยดิโอ้โหล่อไอ้ตัวเล็กแล้วไงกูล่อให้ตั้งนานแล้วไอ้สัสเอาดิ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 เอาเอาเอาหน่อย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 เอา
โดนระวังโดนระวังไม่มีใครตามไปโดนโดน
Ally slain.
โหลีซินไม่งไม่เล่นเลย
My song is yours.
โดนไปไหนแล้วอะ
อืมเข้า
โดนโดน โดนเข้าคอร์สไปแล้ว
เข้าคอร์สไปละ
ไป
เห็นเห็นป่าเล่นอย่างนี้กูแบบ
แกไปฟิตเนสเปิด
The enemy team has slain Baron Nashor.
ไอ้เหี้ย กูจะเล่นป่าแล้วไอ้เหี้ยต่อไปกูจะซื้อตัวป่ามาเล่นแล้ว
Bottom turret is under attack.
ไอ้ เหี้ย
Turret lost.
พี่จะเล่นทุกตัวแล้วนะ
<laughs>
ไอ้ สักกูอย่าง
Inhibitor turret is under attack.
น้อยกูต้องเล่นคุมแม่งไงเหี้ยสองสามตัวเนี่ย ถอยดีกว่านะยิงแดงนะ
ได้ได้ต้องโดนมา
โอ้มังกรเราไม่ได้ทั้งตัวเลยว่ะ
Looking for a song in everything I meet.
เออ มังกรเกมนี้แม่งเป็นตัวเปลี่ยนเกมเหมือนกันนะคือแรง
อืมคือถ้าได้สามตัวนี่ถือว่าก็รอจบเกมเลย
โอ้ตาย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 เหี้ยกูเจออะไรอยู่วะเนี่ย
หลังพี่มา หลัง
Ally slain.
โอ้โห
Enemy is dominating.
โอ้ยเชี่ยไม่ทันว่ะ
Enemy double kill. Enemy is godlike.
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเก่งตายเลยมึงไอ้เบนซ์พี่ไม่ได้ตาม
นี่ไง
ไป
You have slain an enemy.
โอ้โห ไม่รู้จะกันตรงไหนก่อนเลย
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
ตัวแต่ตัวเบนก็อึดเหมือนกันนะ
Turret lost.
ตึกอยู่ตึกอยู่
ไม่มันเริ่มมีของแล้วเริ่มมีของของ
Shut down.
โอเคพี่เบนเขาเอาเบนเขาเอาหมดเลยอะ
Nexus is under attack. Nexus is under attack. Nexus is under attack.
เอ้ยพวกมึงเอาไปเลยไปเฮียกูแหลกหายไปวอดไปหมดเลยไอ้สัตว์
เออไอสัตว์เอาบ้านไปเลยไอ้เหี้ย
Defeat.
เอาบ้านไปเลยเอาบ้านไปเลย
เนี่ย
ไม่เป็นไร
เยี่ยม โอ้โห silver หนึ่งเพื่อเลื่อนขั้น กูยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลย
เท่าทุนตลอดเลย
ไอ้เหี้ย สัตว์กูไปรี
น้ำบ้านดาว
กูไป report ไอ้เหี้ยนี่ก่อน
โคตรกากเลยรีซินเนี่ยไอ้เหี้ย report ซะหน่อยวะ ธรรมดาผมไม่ค่อย report ใครนะครับ แฟนคลับพี่สมัครครับ
นี่ ครับผม ผมบอกเลยว่าผม report ทุกท่านนะครับ ให้ความช่วยเหลือศัตรูทุกคนเลย อื้อหือ ไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น พอแล้วพอแล้ว ถือว่าพักผ่อนวันนี้
โอเค
เดี๋ยวกูจะไปเล่นป่า กูจะเล่นป่า กูจะพาตัวเองไปเพื่อเป็นแชมป์ แล้วกูจะไปเก่ง กูพอแล้วกับการที่ ไอ้เหี้ย กูต้องมาเจอป่าอะไรพวกนี้
อืม
สวัสดีครับน้องนิกนะฮะ ไปด้วยครับพี่สมัคร ไปพักผ่อนด้วยเลย ครับตาสุดท้ายแล้วนิก
โอเค
วันหน้าวันหน้า เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกัน นะครับ วันหน้าวันหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะ พี่ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ พรุ่งนี้มีงานเช้าเจอกันพรุ่งนี้ไลฟ์สดบุฟเฟ่
แบบ
กินข้าวเป็นเพื่อนนะจ๊ะ แล้วไม่ได้ขึ้นโกด้วยสัตว์วันนี้ จากโกลงมา silver ด้วย
โกรธเลยอ่ะโกรธเลยอะ
นะ ใช่ไหม
กินเตี๋ยวกันซะเลย
กูจะลงบอลไหมล่ะ ต้องมีสักวันนะวะ
อืมผมเนี่ยจะมาลงบอลไหมล่ะน่าจะใช่แล้วแหละไอ้เหี้ย
เฮ้อไอ้เหี้ย โอเคครับ ตรงใต้ฟ้า เดี๋ยวเจอกันนะครับ เจอกันครับน้องนิก น้องลาลาพีนะครับ กินด้วยซะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มากินด้วยกันนะจ๊ะ กินข้าวเป็นเพื่อน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกคน ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบายจ้า ฝันดีครับน้องลี เจอกันนะครับ เอ้า พี่ไม่เห็นคอมเมนต์น้องลีไปรีเน็ตมาเหรอครับ ใช่ครับ อย่าหาสิยังเช้าอยู่ ใจเย็นมืดแล้ว ขอให้พี่ขึ้นโกยได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่คิดว่าพี่หมักไม่ได้อ่านคอมเมนต์ พี่หมักอ่านนะครับ แต่พี่หมักไม่ได้พูด อย่าน้อยใจเด้อ นี่ขอบคุณมากครับน้องลี ฝันดีนะครับ เจอกันวันหน้านะครับ น้องลีใน YouTube คอมเมนต์มานะฮะ เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ